อยากได้ skin นั่นน่ะ
都交托阁下。
GGWP
เชื่อว่าไอ้นั่นจะไม่กดแน่
เอ๊ะนั่นมันภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่เหรอ หรือบาสคิดไปเอง
ญี่ปุ่นพ่อมึงจีน
ไปดูตรงกลางดิ ดูตัวตรงกลางดิ
จีนจีนจีน จีนมีตัวแบบนั้น
เหรอ
มันคล้ายกันไอสัตว์ก็กูเรียนอยู่
โคตร โคตรเหมือนชื่อโดมิตะ
กูเขี่ยมาเยอะละ ไอตัวแบบนั้นอะ
ที่ตูนหลอนแดกอยู่แล้ว เชฟที่ฝ่ายมีกวนอู จะกลัวทำไมในเมื่อเราก็มี
กวนอูออก damage แม่งโหดนะเว้ยผสมเกาะ มีเกาะแค่สองอันแต่ damage สามอันแม่งโหดชิบหายที่เจอมาแล้วคนเล่นโหด เจอสดๆร้อนๆตามจีเลย
ชื่อที่
ทีมตัวเองน่าจะแพ้แต่เสือกชนะเพราะกวนอู
ชื่อ top_hoc626 จะเล่นโหด ต้องใช้แน่ ต้องคนนั้นแน่ โอ้โห มีแองคิล่าเหมือนกันด้วย โอ้โห โอ้โห มีตัวยืนตำแหน่งเดียวกันสองตัว เฮ้ย เดี๋ยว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 ลูกปานฟาร์ม แล้วใครจะยืนเลนวะ ทีนี้
ก็พวกเราสามคนไง สี่คนด้วย มึงยังไม่มาอีกเหรอ
ยัง บัฟเกิดยังวะ ไม่ต้องห่วงบัฟเข้าเลนไวอยู่แล้ว
来到王者荣耀。
เลนกลางโดนละ
敌军还有5秒到达战场，请做好准备。
决定了内心的正道。
全军出击！
บอกเลยเข้าเลนไวมาก
ไปเลยบนไปเลยบนไปบนเอ้ยล่างละ ไม่ใช่ฟาร์ม
เป็นอะไรที่เข้าเลนไวมาก บวกกับกวนอูเลย บวกโตตัวไปเลย
手下留情。
รู้ไอ้สัตว์มึงจะเตือนหาพ่อ
全力以赴推倒对面，
เออ
战争
แม่งหลบไปได้
失败更难忍。
กินเลนอย่างเดียวตอนนี้
ใช่ดิพี่ฟาร์มต้นเกมนี่หว่า แล้วใครจะการเลน เออถูกกว่ามึง
อืม กวนอูตูนี่บอกเลยเอามาลงแรงนี่ใช่ย่อย เราเล่นกวนอูไม่เก่งนะ
โหระยะยิงของ ตัวธนูมันยาวขึ้นเหรอวะ skill สอง
就该跟我大刀
ก็เท่าเดิม
เฮ้ยเอาดี
เท่าเดิม
ๆโอ้แต่เฮียอะไรแม่งยืดโคตรไกลเลย แม่งมาเดินอีก
ทำไมบอลรู้สึกว่าเท่าเดิม
พี่เคยพี่เล่นมาก่อนมันไม่ขนาดนั้น มันยาวขึ้น
อะไรมันทำให้คุณคิดว่าอย่างนั้น
เพราะกูเคยไปเล่นมาก่อนไงตัว
นั่นมันนานมากแล้ว มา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 
请求集合。
ขอไปกัน กูขอคนหนึ่งมากันตรงนี้ได้ไหม กูว่ามันแตก มาแล้ว
Enemy has been slain. 开始撤退。开始撤退。
ใครอยู่บนเลนบนวะ
ที่นี่ไง
ไม่หมายถึงศัตรู
สโนว์
An ally has been slain.
บอกศัตรูไม่ใช่ธนู
An enemy has been slain.
ไอตัวธนูมันอยู่เลนบน
An ally has been slain.
ฝั่งนั้น มันกำลังซุ่มดักพี่อยู่
Enemy has been slain.
แต่กูไม่สนอะมีโอกาสกูเล่นป้อมเลย เออ
Your team has destroyed a turret.
อุ้ย อุ้ยโอ้โหกูไม่ ลืมกูลืม
Holy fucking
ไอ้บาส
shit
ไอ้เวน มึงจะมาล้าทำไมเนี่ย
in the dinosaur
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้คิวอยู่
กวนอูไง
ไอ้ควายเอ้ยไอ้โง
กวน่อูไง
มึงจะมาล้าทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กวนอูไง
กูซาเปิดตีไอ้เหี้ยเอ้ย
เมื่อกี้ก็อันตินะ
Your team has destroyed a turret.
คุยแล้วมันเหลือนิดเลือดนิดเดียวเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยแล้วกูตายห่าไม่ได้ไอ้เหี้ยอะไรเลย
Holy
ไอ้ควย
请求集合。
fucking shit ที่
ทำเหี้ยไม่รู้เรื่องเลย
dinosaur
กูเล็งแม่ง ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
in the sky just give
โอ้ย
An enemy has
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย
Team has destroyed a turret.
กูของไอ้สัตว์
In the dinosaur I am a กวนอูไง ดูดูดู เมื่อกี้ใครยิงอะไร
เล่นอะไร
เมื่อกี้ใครยิง
เล่นอะไรไม่รู้เนี่ยดอนเนี่ย
เออ
该跟我的大刀保持安全距离。
โอ้ย
Ally has been slain. 开始撤退。
นี่คือการไดที่ถูกต้องนะฮะ
Ally has been slain.
屈辱
Double kill.
失败更难忍受。
มันมากลางสองตัวเลย เจ็บแม่งเอ้ย
危险发育，别浪。
เหี้ย
หนึ่งตัว
You have slain an enemy.
เหี้ย
หนึ่งตัว โอ้ยลั่น
An enemy has been slain.
เฮ้ย อะไรแวบๆเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
决定了内心的正道，并绝不动摇。
ไปแล้วจ้า
Killing spree.
来，不要手下留情。
โอ้ยอดแดก
Ally has been slain.
全力
请求集合。
推倒对面，是战争的基本礼仪。
อื้อ ยังยิงกูโดนกูอีก
Double kill.
แม่งเอ้ย แม่งเลย
อุ้ยอุ้ยอีสัตว์ไอ้เหี้ย
开始撤退。
อือหือ
โดนชน โดนมาห้าตัวนะมึง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มาห้าตัว
เว้ย
ควายมากดพุ่งแม่งกดพุ่งควาย ไม่ใช้ skill วะโดกูเองกูเองกูเอง มันต้อง last shot
อือ ไม่ให้
เอ้ยเอาแองคิล่าก็ได้
安琪拉。
กูสาห์ล่อมาหานี้ละ
อู้
ไม่ตีอะไรออกมา
Enemy has been slain.
โดเล่นไม่เป็นไงเธอซื้อมาเสียดายของ
ไม่คนเล่นเป็นป่านนี้เก็บพี่ได้ไปแล้ว
ซื้อมาเสียดายของมาก
敌方荆轲。
จะบุกจากข้างหน้าเอง
โอ้ Holy fucking shit
โอ้โหโอ้โห ลุมมันลุมมันลุมมัน
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed.
เดินออกมาหน้าตาเฉย
不要手下留情。
ว่ามันเหลือได้เท่าไหร่เยอะไหม
ไม่เยอะหรอก
ป้อมบนเอ้ยล่าง
ไม่เยอะหรอกมั้งเท่าไหร่วะ
Ally has been slain.
โอ้เยอะอยู่
เยอะเหรอ
Team has destroyed a turret.
อืม
ควายกินก็แตกแล้วเนี่ยนะเยอะ
อืม อืมยังจะตันใส่กู กูนี่วิ่งเลย
决定了内心的正道，
เมื่อกี้ใครตันกูเผยตัวออกมาดิกูฮิวก่อน
นั่นไง
นั่นใช่ไหม
ไอตัวนั้นแหละ
มึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เดี๋ยวมึงรู้เลย นี่ใครนี่ใคร เฮ้ยเฮ้ยเห็น top lane เห็น top lane
เดี๋ยวไอตัวข้างล่างพี่จัดการเอง
top lane top lane top lane
ไปเลยไปเลยไปเลย
追击敌方，关羽。
ไปล่างไปล่างพี่
กวนอูเหรอ มึงเป็นกวนอูเหรอ
ไม่มันไม่มาวะ เฮ้ยมันไม่มาว่ะ
An enemy.
มา
มันรู้ มันจะมาอบนเมื่อกี้
มันหายไปแล้ว
是战争的基本礼仪。
นั่นไงไปอบนจริงด้วย
ไอเราลมอยู่อ่ะ ไม่มีเหรอ
ไม่มี คีปเราไงโดนลุม
เฮ้ยพี่เจอกวนอูอ่ะ
บวกแม่ง
มันเห็นพี่ด้วย มันอยู่ที่ฟาร์ม ใจเย็นมีเพื่อน กูว่ามึงโดนลุมแน่บาส เพื่อนมันอยู่ตรงนั้น
就该跟我的大刀保持安全距离。
อือหืออันติเฉียด แต่ก็ไม่โดน
请求集合。
มันจะเอาบอลลอนกันแล้วเพื่อนเรา รีบเกินเหตุ เดี๋ยวเขามาออยเฮียอุ้ยเฮียนี่ใครเนี่ยเด็ก
全力以赴推倒对面，是战基本礼仪。
เอ้า
该挥大刀，保持安全距离。
โอ้ตรงสี่เหรอ ไม่น่าเลยวะ
เฮ้ยโย
ที่สอง
เลนบนใช่ไหมเลนบนได้ข่าวว่าซ่าขอหน่อยขอเจอหน่อย
全力以赴推倒对面，是战争的基本礼仪。
ข้างล่างมีเอ้ยข้างล่างมีสามตัว โอ้ยโดนแล้วตรงกลางโดน ตามเต็มเลย
ไหวไหวไหว
โอ้ยกวนอูก็มา
ระวังระวัง
กูได้ตัวท้าย
เมื่อกี้กูโดนอะไรวะทำไม stamina แม่งรี อ๋อกด มันหยุดเดิน กดอูมันหยุดเดิน
มึงแทงดิ
นี่กวนอูนะครับ เป็นกวนอูเป็นอะไรนะฮะ
ฟาดแม่งไอ้สัส
โอ้โห สวยงาม
คนอูมันก็แทงได้เหมือนกันแหละบาสเอ้ย
ขี้เกียจแทง <laughs> ขี้เกียจแทงไง เดอ ไปละ ไปดีกว่า MVP